เมื่อเราตัดเตรียมซับในเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็ใช้สังกาวทา นะครับบริเวณ ชิ้นหัวนะครับ ทาหนังบริเวณชิ้นหัว ทาหนังนะครับ ใช้สังกาวนะครับ ให้ทั่วแล้วก็ให้เรียบ ระวางทิ้งไว้นะครับวางรอไว้ แล้วมาทาซับในนะครับ ทาบริเวณ ให้ทั่วบริเวณนะครับ ก็ให้บางแล้วก็ให้ทั่ว เว้นส่วนหัวไว้ครับไว้ใส่ผ้าเคมีนะครับ แล้วก็รอ ให้แห้งนะครับ ต่อไปทา สังกาวหนังส่วนส้นนะครับ ทาซับในนะครับ ซับในชิ้นส้น ทาเว้น ช่วงกลางไว้สำหรับใส่ผ้าเคมีนะครับ ทาให้ครบทุกชิ้นนะครับทั้งซับในทั้งหนังเสร็จแล้วเราก็ วางรอไว้สักครู่หนึ่งนะครับ ทีนี้ ตอนนี้คือกาวแห้งแล้วนะครับ รอทิ้งไว้ประมาณสัก 4-5 นาทีนะครับ พอกาวแห้งแล้วก็ นำซับในมาวางนะครับ แล้วก็เอาหนังชิ้นหัวมาประกอบนะครับ ซับในก็จะ เลยขึ้นมาเผื่อขึ้นมาหน่อยหนึ่งไว้สำหรับ ตัดทิ้งไว้หลังจากที่เรา เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใช้ค้อนทุบบริเวณที่ พับเหลี่ยมนะครับ โอเคนี่คือประกอบซับในชิ้นหัวนะครับ มารอไว้ต่อมาเราประกอบซับในชิ้นส้นนะครับ วาง เริ่มจากกึ่งกลางนะครับ แล้วก็ใช้ค้อนทุบ เบาๆนะครับ นี่ก็คือขั้นตอนการประกอบซับในนะครับ อันนี้ก็คือซับในชิ้นหัวนะครับนี่ก็ซับในชิ้นส้นนะครับ หลังจากที่เราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเราต้องใช้จักรเย็บ บริเวณที่เราพับริมตามขั้นตอนนะครับ